สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมะนาจะมาพาน้องๆโมจิโต้หรือว่าโมฮิโต้นะนี่ค่ะมะนาตัดเขามาเพื่อที่จะมาชำเพื่อการจำหน่ายและแบ่งปันเพื่อนๆแล้วแหละ เพราะว่าน้องก็พร้อมแล้ว แล้วดูดีใบแต่ละใบก็สวยดุดันนะ อันนี้เดี๋ยวมะนาจะมาแบ่งปันในราคาแบบว่า ย่อมเยา หยิบจับต้องได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องมะนาแพนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวหลังจากรากเขาเดินดีแล้วเดี๋ยวมะนาจะมาบอกราคาแล้วก็ให้เพื่อนๆจับจองกันนะจ๊ะสำหรับโมฮิโต้ที่ใครอยากเลี้ยงในราคาแบบ หลักร้อยต้นๆนะ แล้วก็วันนี้นะคะมะนาก็ ทำไปแล้วแหละประมาณ 4-5 กระถางก็เลยจะมาทำคลิปนะคะให้เพื่อนๆชมเกี่ยวกับวิธีการปักชำนะคะ ต้นโมฮิโต้หรือว่าไม้ประเภท syngonium นะที่เราจะขยายเพื่อเพิ่มจำนวนหรือว่าอยากได้ต้นใหม่ๆหรือว่าเขาพร้อมที่จะขยายได้แล้วเนี่ยของมะนาทำยังไงนะคะ สไตล์มือใหม่อย่างมะนานะเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วัสดุปลูกที่มะนาใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น กาบมะพร้าว ใบก้ามปูหมัก แล้วก็ส่วนของออสโมโคสนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้มือ เพราะว่ามันจะถนัดกับการทำงานของมะนามากๆกว่าเลยนะคะ แล้วก็ กาบมะพร้าวนะคะ เน้นย้ำว่ากาบมะพร้าวเพื่อนๆจะต้องแช่น้ำก่อนนะ ของมะนาแช่มาแล้ว 3 คืนนะคะ แล้วก็หลังจากแช่มะนาก็จะมาล้าง แล้วก็บีบน้ำออกนะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มะนาก็จะใส่ใบก้ามปูหมักลงไปด้วยเสร็จแล้วเราก็จะเอาเขามาคลุกเคล้ารวมกันในอัตราส่วน1:1 แล้วก็ใส่ตัวปุ๋ยออสโมโคสไปนะคะ มะนาทำไปแล้วนี่เพื่อนๆดู มะนาทำไปแล้วทั้งหมดตรงนี้นะคะ 5 กระถางนะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเหลืออีกประมาณ 5-6 กระถางก็เลยจะ มา ทำชำให้เพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันนะคะ เตรียมวัสดุปลูกเสร็จแล้วใช่ปะ เราก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไปในกระถางทำง่ายๆนะคะ แล้วก็เอาเขาวาง จะวางแบบว่าชำไปแบบ ชำวางข้อก็ได้ แต่ว่าวิธีการวางข้อของมะนา อันนี้เอาสไตล์มะนานะคะ ไม่ผิดถูกนะ แล้วแต่นะคะ ของแต่ละคนสะดวกหรือถนัดยังไงนะคะ แต่ว่าขอให้แค่กิ่งชำเขาพร้อม ของมะนาเนี่ยรากค่อนข้างจะเดินดีงามแล้ว แล้วก็เนี่ยเห็นปะ พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยมะนาจะใช้วิธีการจุ่มลงไปในน้ำปูน แล้วก็วางลงบนกระถางแบบนี้ วิธีการวางข้อของมะนาจะเป็นแบบนี้นะคะ วางเสร็จแล้วเราก็เอาวัสดุปลูกวาง แบบนี้ เบาๆ ไม่ได้แบบว่าฝังลึก อันนี้คือวิธีการวางข้อนะคะ นี่มะนาววางแบบนี้ เนี่ยค่ะ มะนาวจะใช้วิธีการวางข้อแบบนี้นะ ส่วนวิธีการชำแบบ จิ้มปักลงไป อันนี้ ตอนที่เขาอยู่ในกิ่งเอากิ่งนี้ดีกว่า กิ่งนี้เนี่ยเขาจะมีรากอากาศในประมาณทิ่มลงประมาณแบบนี้นะ มะนาวขอตัดตรงส่วนอันนี้ลงไปออกไปหน่อยนึง เราจะใช้วิธีการเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใส่วัสดุ ปลูกลงไป ใส่ลงไปโดยให้ในส่วนของ ตรง เดี๋ยวนะ เอาใหม่ มันน่าจะใส่วัสดุปลูกลงไปโดยให้ส่วนของ ตรงยอดเขาโผล่ประมาณแบบนี้นะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาเขาเกิดยอดใหม่เขาจะเกิดออกจากตรงข้อนี้นะคะ เดี๋ยวขอทำส่วนที่เหลือให้จบไปเลย แล้วเดี๋ยวขอปักชำส่วนที่เหลืออีก4กิ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปลูกนะคะ โมฮิโต้ทั้งหมด 12 กระถางวันนี้เลย จาก1กิ่งที่มะนาตัดมาจากที่มะนาได้ปล่อยให้เขาเลื้อยไหลยาวยืดยาดไปนะ แล้วก็กิ่งนี้น้องไม่หลุดเลยนะ ไม่หลุดแล้วแถมแบบว่า ผิวพรรณดีงาม ผิวพรรณดีงาม ลายสวยงาม ก็ได้มาทั้งหมด 12 กระถาง 12 กระถางนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขา รากเดินดีนะคะ ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์นะ เดี๋ยวมะนาจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ เดี๋ยวมะนาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะว่ากระถางละประมาณเท่าไหร่นะคะ บอกเลยว่าราคาหลักร้อยต้นๆ ร้อยต้นๆก็คือ 300 400 500 อะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้นะจ๊ะ ย้ำว่าขายในราคาดีงามให้เพื่อนๆได้เอาไปทดลองเลี้ยงกัน มะนาตอนรับมานะ บอกเลยว่าใบหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท แต่ตอนนี้ เราเลี้ยงเขามาแล้วเขาก็สวยงาม เราก็อยากแบ่งปันให้คนที่อยากลองเลี้ยงนะคะ ลองเอาไปทดลองเลี้ยงดูในราคาแบบว่าเนี่ยแหละ ราคาแบบแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวมนาชำให้เขารากเดินดีแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของมนาแล้วก็ฝากไปกดติดตามที่เพจมนาแพนไว้ด้วยนะมนาจะไปโพสต์ที่หน้าเพจด้วยนะคะเผื่อว่ามีเพื่อนๆในลูกเพจของมนาสนใจด้วยนะใครมาก่อนได้ก่อนบอกเลยนะคะว่าถ้าได้ล็อตนี้ไปคุ้มมากเลยมนาจะขายในราคาเบาๆสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมตามไปกดไลค์เพจติดตามเพจของมนาด้วยนะจ๊ะเพจมนาแพนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า12กระถางสวยงามไปแล้วจ้า